สำหรับตอนนี้นะครับเราจะมาดูการพิมพ์และตกแต่งซองจดหมายด้วยโปรแกรม LibreOffice Writer แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอทำการเปิดโปรแกรม LibreOffice Writer ขึ้นมา ที่หน้าจอของเมนู LibreOffice นะครับให้เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูคำสั่ง Text Document นะครับคลิกลงไป เราจะเข้าสู่หน้าจอของโปรแกรม LibreOffice Writer ในลักษณะแบบนี้นะครับในขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการจัดหน้ากระดาษ ให้มีขนาดเท่ากับซองจดหมายที่เราต้องการพิมพ์นะครับโดยการเลื่อนเมาส์ไปที่เมนูคำสั่ง Format ด้านบนนะครับคลิกลงไป จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่งเพจด้านล่างนะครับคลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่างเพจขึ้นมาที่แท็บของเพจนะครับทำการตั้งขนาดของซองจดหมายนะครับในตัวอย่างนี้ผมตั้งให้ความกว้างเป็น 20 เซนความสูงเป็น 10 เซนเสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเคด้านล่าง เราจะได้ขนาดของเอกสารนะครับตามซองจดหมายที่เราได้ทำการตั้งไว้ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะมาดูการพิมพ์ซองจดหมายแต่งงานกันในขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการเตรียมฐานข้อมูลรายชื่อแขกที่เราจะทำการเรียนเชิญด้วยโปรแกรม LibreOffice Calc ให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง New Document ตรงนี้นะครับทำการคลิกที่ปุ่ม Drop Down List ด้านหลัง จากนั้นให้ใช้คำสั่ง Spreadsheet นะครับคลิกลงไป ก็จะเป็นการเปิดโปรแกรม LibreOffice Calc ในลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการพิมพ์รายชื่อแขกลงไป ในตัวอย่างนี้นะครับผมทำการเตรียมข้อมูลไว้ 3 คอลัมน์ คอลัมน์แรกจะเป็นชื่อแขก คอลัมน์ที่ 2 จะเป็นที่อยู่ ส่วนคอลัมน์สุดท้ายจะเป็นรหัสไปรษณีย์ แล้วทำการตั้งชื่อไฟล์เป็น weddingdata.ods จากนั้นนะครับผมขอทำการปิดโปรแกรม LibreOffice Calc ไป เราก็จะกลับมาที่หน้าจอของโปรแกรม LibreOffice Writer นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการตกแต่งซองจดหมายสักเล็กน้อย เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Insert ด้านบนนะครับ คลิกลงไป ที่เมนูคำสั่ง Picture นะครับ ให้เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง From File ด้านหลังคลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Insert Picture ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราทำการเลือกรูปภาพที่เราได้ทำการเตรียมไว้ ตัวอย่างนี้ผมขอเลือกเป็น Flower เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่ง Open เราก็จะได้รูปดอกไม้อยู่กลางเอกสารในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นทำการจัดตำแหน่งแล้วก็ขนาดตามต้องการ ในตัวอย่างนี้นะครับผมทำการเลื่อนตำแหน่งของดอกไม้มาทางด้านซ้ายมือนะครับ จากนั้นทำการพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ทางด้านขวามือของรูปภาพ สำหรับตัวอย่างนี้ผมพิมพ์คำว่าเรียนเชิญ ส่วนบรรทัดด้านล่างนะครับ เราจะนำเอาชื่อแขกเข้ามา ให้เราทำการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลที่เราได้ทำการสร้างขึ้นนะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูคำสั่ง Edit ด้านบนคลิกลงไป ให้ใช้คำสั่ง Exchange Database ด้านล่างนะครับ คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Exchange Database ขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Browse นะครับ คลิกลงไป ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่ทำการเก็บไฟล์ไว้นะครับในช่องของ Look In จากนั้นเลือกข้อมูลที่เราได้ทำการเตรียมไว้บนโปรแกรม Cal นะครับ จากตัวอย่างนี้ก็คือ Wedding Data เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่ง Open สังเกตว่าจะปรากฏ Database นะครับ Wedding Data ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นทำการปิดหน้าต่างนี้ไป เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Close นะครับ คลิกลงไป จากนั้นนะครับให้เราทำการเปิด Database ขึ้นมา เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูคำสั่ง View ด้านบนนะครับ คลิกลงไป จากนั้นนะครับให้เราใช้คำสั่ง Data Source ด้านล่างนะครับ คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Database ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับในส่วนของ Wedding Data ทำการเลือกมาที่ชีต1ส่วนทางด้านขวามือนะครับเราเห็นรายละเอียดนะครับของข้อมูลที่เราได้ทำการเตรียมไว้ ในขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการดึงชื่อ field มาใส่ไว้ในเอกสารของเราทำการเลื่อนเมาส์ไปที่ field ชื่อแขกนะครับทำการคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วลากลงมาที่เอกสาร สังเกตที่เมาส์ pointer นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นทำการปล่อยเมาส์ เราก็จะได้ field ชื่อแขกปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับทำลักษณะเดียวกันนะครับกับ field ที่อยู่แล้วก็รหัสไปรษณีย์ หลังจากนั้นนะครับทำการจัดชื่อ field ทั้ง3นะครับให้อยู่ในเอกสารในลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับถ้าเราต้องการข้อมูลของแขกคนไหนนะครับให้ทำการเลื่อนเมาส์ไปที่ record ด้านหน้าตรงนี้นะครับคลิกลงไป สังเกตว่า record นั้นนะครับจะถูกไฮไลท์ขึ้นมา จากนั้นให้ใช้เครื่องมือ Fill to Text ด้านบนนะครับคลิกลงไป เพียงแค่นี้นะครับเราจะได้ข้อมูลของคุณสมปองปรากฏในซองเอกสารตามต้องการ หลังจากนั้นเราก็สามารถสั่งพิมพ์ซองจดหมายได้ แต่ถ้าเราต้องการข้อมูลทั้งหมดนะครับเราก็สามารถทำได้เช่นกัน ให้เลื่อนเมาส์ไปที่เครื่องมือคำสั่ง Mail Merge ตรงนี้นะครับคลิกลงไป ก็จะปรากฏหน้าต่าง Mail Merge Wizard ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งจะประกอบด้วย 8 step ด้วยกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ step ที่ 1 ให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง next นะครับ แล้วทำการคลิกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง step ที่ 7 นะครับ เราสามารถดูผลลัพธ์ของเอกสารที่ได้ทำการ merge แล้วนะครับ ให้เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง edit individual document คลิกลงไป เราก็จะได้ผลลัพธ์นะครับของซองจดหมายทั้งหมดในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง return to mail merge wizard คลิกลงไป จากนั้นให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง next ด้านล่างนะครับ คลิกลงไป เราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 8 นะครับในการเซฟเอกสาร ในตัวอย่างนี้นะครับผมจะทำการเซฟ Merge Document ทำการคลิกที่ตัวเลือกด้านหน้า จากนั้นนะครับให้ใช้ตัวเลือกเซฟเป็นไฟล์เดียว เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่ง Save Document ด้านล่าง จะปรากฏหน้าต่าง Save As ขึ้นมา ทำการเลือก Location ที่ต้องการเซฟในช่องของ Save In จากนั้นทำการตั้งชื่อ จากตัวอย่างนี้นะครับผมทำการตั้งชื่อบอก Merge Data เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่ง Save ด้านหลัง เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Finish ด้านล่างคลิกลงไป เราก็จะกลับมาที่หน้าเอกสารหลักในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราทำการเซฟเอกสาร จากตัวอย่างนี้ผมเซฟเป็น sample-022 เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับของการพิมพ์และตกแต่งซองจดหมาย ลองนำไปใช้ดูนะครับ